ต่อฉัน
ว่าให้ปลาสิลูก ก็ให้ปลาสิปลาเรากินข้าวลูก
ให้
อืม
อัน
เอาให้ไหม ให้ปลาไหม
ตรงนี้ให้ปลาตรงนี้เหรอ
ตรงนี้มีปลาปลาไหม มีดินี่ไงมาดูนี่มาดูนี่
เยอะๆลูก
อ่ะให้ปลาเร็วให้ปลาเร็ว โอ้ปลามาเยอะเลย เอาให้อีกแล้วเร็วให้อีกแล้ว ก็ให้อีกเอาให้อีกแล้วปลาเรากินข้าวลูกเอาให้เลย ให้เลย
เอาให้ตรงนี้ไปลูกป่ะให้ที่ทหารที่พยาบ้าง
จ้า
ไม่ใช่ใกล้ดูไกลใกล้ไป
โอ้โห
แล้วแต่ลูก เทลงแล้วไม่มีให้นะหมดแล้วนะ นั่น อ่ะให้พ่อ
หยอดเหรอ หยอดกี่บาท
10 บาทครับ
อ่ะไม่เปิดก่อนถอยถอย
ยอช้างเราอาหารปลาว่าอะไรมันจะมีอาหารปลาช้างเรานะ
อ่ะ
เดี๋ยวพ่อหยอดให้พ่อหยอดให้กันนะครับหยอดนะ
หยอดโอ้ยอย่าเพิ่งกดสิ โอเค เอาไปให้ตรงไหน โอเค
นะ
โอ้ ได้เลยเว้ย